นแม่จ้า
แต่ว่าคะแนนของพวกคุณนะครับคะแนนโหวตจากแฟนๆในห้องส่งแล้วก็แฟนทางบ้านนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคะแนนส่วนตัวไม่รวมสามคนนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยังไม่ได้ให้ร้องพร้อมกันนะครับอันนี้พี่ว่าเล่าให้ฟังครับ
เรื่องหลายทะเนาะประธานนี่เนาะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือเพื่อนของคุณใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
สวยมากเลยนะครับ
กูบ่สวยติ
ย่องกูนะคะ
ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เห็นนะครับชุดอะไรจะสวยได้ขนาดนี้
หอ
เขายอมกู
หมายถึงชุด
อีห่านี่แม่
ชุดชุดสวยมากเลยครับ
โอเค
ชุดสวยสวยแล้วหน้าของคุณยังสวยหรือเปล่านะครับ
หอ
สวยมากนะครับอันนี้เป็นเพื่อนของคุณใช่ไหมครับ
แม่นจ้า
อ่ะเชิญครับ
ขอบคุณหลายๆ
ผมมีอะไรสงสัยกับคนนี้นะครับเอ่อเดี๋ยว
ค่ะท่านประธาน
ไปแกะเพชรที่ชุดเพชรมาให้ติดอีกเอาไหมครับ
หอหออีหลีบ่ค่ะท่านประธาน
ตอนนี้บ่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้หรือผีเสื้อแม่จำบีนะครับนั่งเก่ามาติดใส่คุ้มตานะจนมาเบิดแล้ว
ซูมอีกค่ะตากล้องซูมอีกซูมอีกซูมอีกโอ้ยนาเลยอ่ะแท้เนาะ
โอ้ยนี่นี่เดี๋ยวหนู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 จะเดินเลยไฟออกไปไม่ได้นะลูกขนาดหนูอยู่ในไฟมันยังมองไม่เห็นหนูเลยลูก
ฮะ ท่านประธานโอ้ยบอกมึงกวางกับบูลลี่กูโพดท่านประธานคะอย่าบูลลี่หนูด้วยสายตา
ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ว่าอยากชมว่าคุ้มตาน้องสวยมากเลยนะครับ
ครับผม หนูตั้งใจมากเลย
ไม่รู้ว่าใครแต่งให้นะครับ
น้องโซดาค่ะน้องโซดาเสียงวิหกค่ะ
อ๋อสะพอบ่มีงานแต่งหนาจากเทียแหละเนาะครับเนาะสวยมากนะครับอ่ะน้องๆวันนี้จะอู้ครับ
ค่ะ
ขอขอโทษด้วยค่ะโทรโทรศัพท์หนูสั่นแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตฮัลโหลแม่โอ้ย
โอ้
ฮะ
แม่จ๋ากำลังสิประกวดร้องเพลงแม่ข้าวหนึ่งจังโทรมาไหมสิเฮ็ดให้เต็มที่เลยแม่
หอ
แม่แม่
เป็นอะไรไหมครับ
อะคุยน้ำมูดิแม่
เป็นอะไรไหมครับ
โอ้ยยางออกจากตัวแหงคือเนาะ
แม่กูอยากคุยนะมึงมึงบอกแม่กูเนี่ย
แม่
เออ
บ่ต้องตื่นเต้นเด้อ
เออ
แม่บ่ต้องตื่นเต้นแม่
กูกับบอก
แม่
มึงตื่นเต้นก็แม่มึงอีก
เออ
ไม่มีใครตื่นเต้นเลยนะนี่
พวกหนูเสียให้ดี
บอกแม่
อ๋อ
ที่สุดแม่
แม่
อาจารย์ครับคุณแม่เขาจะรอดูเขา
แม่
อ๋อ
วิครูทลามาครูฉลูครูฉลูเธอมาแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะครูฉลู
อ่ะเชิญพี่สุเลือกเพลงเลยครับ
ขอเป็นเพลงลืมใจไว้กู่แก้วค่ะ
ว้ายพี่
มึงห้องเด้อ
บ่มีเด้บ่มีเลยจ้ะ
ห้องว่าเป็น
ไม่มีเหรอ
ลืมใจไว้มุก
อาจารย์ดนตรีเริ่มเลยครับ
ลืมใจไว้กูแก้วครับกับสามศิลปินของเราในวันนี้อ้อนอัชลา พาชีแดว ดาวอิง
มุกดาหารมุกดาหาร
มุกดาหารพี่ ลืมใจไว้มุกดาหารจ้ะ
มึงห้องไหนบ่
ลืมใจไว้กูแก้วตอนนี้ครับ
สูงไม่ลง
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
เขาต้องเทเต็มที่
มึงขึ้นเด้อมึงขึ้นเด้อ
กลับจากวัดแห่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตั้งแต่นอนตั้งนานเที่ยวมาถึงบ้านเดือนถึงเป็นปี ไม่กินอันนอนอันนอนเลยพี่ สาอย่างดี ไม่มีวี่แววเบาดี ร้อง
งามหัวใจน้องข้ามฝั่งโค้งนั่งเรือ
มาลองได้มาลองได้
รักน้องดังเกลือที่มันไร้ค่ารักษาความเค็มจุดเทียนบูชาอธิษฐานพันเล่มให้รักเปี่ยมเต็มอย่ามีวี่แวววาวแวง
ไม่ได้มันลองไปไหนต่อวะ หัวใจอหย่างเนี้ยล่ะ หัวใจเฮียนั่นเป็นแดงหัวใจเฮียนั่นเป็นแดงยายเก็บไว้ให้แน่ยายพยายามตอนแท้แท้
แม่นเดียวเปี่ยวขึ้นไว้บักแตงหัวใจแพงขามันเป็นหลาดอย่าลองหานใครก๋วยเตี๋ยวพี่ตั้งแต่เก็บในเด้อ
โอ้บางมกเห็นงามหัวใจน้องข้าไว้
สุดยอดสุดยอด
ไม่กินอันเย็นเลนอันนอนเลยพี่
ขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้นักร้องนักแสดงด้วยครับ
โอ๊ยไม่สัวเขาสามคนมันหลับที่สุด
โคตรเลิศ
มันคือห้องดีแท้
ดีมากดีมากลูก
นักร้องนักแสดง
เก่งมาก
ฟังคอมเมนต์จาก พี่สุครับ
ฟังคอมเมนต์ฟังคอมเมนต์
พี่สุว่าเลยค่ะ
ค่ะลูกๆเก่งมาก เรียบร้อยค่ะ ร้องเพลงได้เยี่ยมจริงๆเสียงดีทุกคนเลยค่ะลูก
ขอบคุณพี่สุค่ะ
มาแล้วตัว
พี่จีนว่าสิ
เห็นมาแล้วตัวจ้าเรียบร้อยทุกคนเลย
พี่นางว่าไงครับ
ไม่มั่วเลยนะคะลูกเก่งมาก เสียงดีทุกคนค่ะลูก
ยัง ยังไม่เข้าหูเลย ทั้งบุคลิกภาพ
ใช่ค่ะพี่นาง
การเปล่งเสียงร้อง คีย์สูงคีย์ต่ำอักขระไม่ชัดเจน
พี่นางคะ พี่นางหูไม่ดีหรือเปล่าคะเขาร้องดีมาก หุ่นก็ดี เสียงก็ดี ไม่มั่วเลยค่ะ ฟังใหม่นะคะพี่นาง
พี่
ขอโทษนะครับ
พี่นางพูดถูกแล้วค่ะ สองคนพูดดี พูดดีร้องดี
มึงข้างกู มึงข้างกู มึงข้างกู
เอานะ
คณะกรรมการครับตอนนี้นะครับฟังทางนี้ก่อนนะครับ เรามีนะครับผมการโชว์พิเศษสำหรับสามศิลปินนี้นะครับเอ่อโอ้โอ้เดี๋ยวมึงเล่นใหญ่มากเลยนะนะครับ ทุกคนครับน้องๆออกมาพร้อมกันสามท่านร้องเพลงเดียวไม่ได้นะครับ คือทางเราเราระบุอยู่แล้วหนึ่งคนต่อหนึ่งผลงานเพลง แต่ตอนนี้นะครับเป็นโชว์พิเศษจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสูงสุดในรายการนี้นะครับ กับผลงานเพลง ตะลึง ตะลึงครับ ตะลึงครับ
คือทึ่งแบบว่าตะลึงมาก
ตะลึงครับ ขอพบกับโชว์ตะลึงกับสามศิลปิน
มึงห้องได้บ่
ห้องได้บ่
กูบ่เคยห้อง
สู้สู้อีหยังตะลึงวะ
ก่อน
กูบ่รู้
ขนาดปรึกษากันยังเรียบร้อยนะจ้าเอออีหลี
เต็มที่ ลูกต้องทำได้
พี่พี่สูสวยมากที่สุดในโลกใบนี้ขอบคุณพี่สูนะคะ
ขนาดเท่ากันยังเรียบร้อยมาค่ะมาค่ะ
ทำไม่ได้นะลูก
เครียด
แต่ว่าแม่ไม่มั่นใจสู้กลาง
เต็มที่เลยค่ะ
เพลงอย่างวะสู
ร้องเลยครับ
อาย ใจ นั่นคืออายมึงมึงห้อง
มึงก็บอกห้อง
บ่อยาก
คุย มันเกินไปปุยทั้งเบบางใจจำไว้เด้อ
เขียดมึงเขียด
มึงอยากอยากพอเลยดิไอ้เธอเนี่ย
ยังยังเขียดมึงเขียดเร็ว
ว่าจะหอดก็
ๆมือใดน้องเสียแล้วอย่าไม่อยากเขียดน้องเยอะ อีเขียด
เมื่อได้น้องเสียแล้วยังไม่อยากเสียน้องนะเดี๋ยวจนเพื่อจะได้ตะลึงมันเดิน เอาอีห่านี่แม่
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
อ๋อ
เป็นยังอะ
น้องเป็นอะไรครับ
เป็นยัง
หนูเป็นไรคะ
เป็นยังอะ
น้องเขียด น้องเขียดเป็นอะไรครับ
น้องเขียดโอเค
ร้องมาได้
อ๋อนี่น้องซ้อมมาทั้งหมดสองเดือนนี่คือเป็นว่างเปล่าไม่สามารถทำได้เลยใช่ไหมครับ น้องพิมพ์นาคำไฮเมื่อกี้ก็โดนผลงานเพลงที่ซาบซึ้งอกไปแล้วหนึ่งผลงานเพลงน้องยังสามารถไปได้พวกคุณสูงอายุกันทั้งนั้น
เคลียร์
นะครับ
ส่วนอายุคืออะไรคะ
โอ้ขอโทษนะค่ะ
อายุ ครับ
ขอขอหนุยขอโอกาสอีกเทื่อนึงหน่อยบ่ค่ะ
ได้ครับแต่ว่าจะไม่ใช่ผลงานเพลงเดิมนะครับ
อ๋อ สูมันจะมาอยากไปก็เขา
เครียด มันเป็นเทื่อสุดท้ายของเขาหรอดิ
มึงสิมาไห้มาห่วงอีหยังเส้นน้ำตามึงนั่น
เครียด
ตอนนี้นะครับเวลาของเรามีไม่เยอะนะครับ
เครียดกูอยากเป็นนักร้องแม่กูบังอยู่บ้านเขียดมึงเห็นกู
แม่มึงหูหมอแม่กูทางพง
กูอยากเป็นนักร้อง
จะมาร้องห่มร้องไห้อะไร
เขาจ้างสูเท่าไหร่ พ่อสองร้อยว่าสูคือเหรียญเต็มพัน
เครียด กูอยากเป็นนักร้อง มึงร้องให้กูเด้อกูอยากเป็นนักร้องแม่ กับมึงร้องมาเลยข้าคือตัดสินมาได้กูเสียจังไหน
เอาเดี๋ยวน้องนะครับ เล่นใหญ่จริงๆเลยครับ เนาะคุณหมอนะครับตอนนี้นะครับสคริปต์เพลงของเรามาแล้วนะครับ สิกอดแบบบอถามครับกับสามศิลปินนะครับ
สู อยากก็เก่าอีกสู
อยากก็เก่า
กอดพ่อกอดแม่มันยัง กูเคยได้ยินแต่บอกเบสหนุ่มพนันลวงหนาเงี้ยวๆทุกขนานกดอกสู
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฝ้าส่องเฟซบุ๊ก ส่องไอจีแต่ทุกคำเช้า
ไว้มัน
ติดแชทผู้สาวไม่ทีเขาทำร้ายใจ หลังจากที่น้องเลือกเขา แต่เพียงใจเก่าโอดพูกับอาย
โอ้ยหล่อมากเลย
นี่จะเป็นแต่ผู้หัวใจ จริงใจเสมอ ยามตา เมื่อเขามีเขาทำร้ายใจ
โอป้าทูรอครับ หยุดหยุดอาจารย์ดนตรีหยุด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 อาจารย์ดนตรีหยุดท่อนหกเลยตัวจำไม่ได้กลับมาได้ตลอด
ไอสิกอดแบบบอทามที่บอต่ออย่างจะคำถ้าเขาทำให้เจ็บแบบไหนเฮ้ยเฮ้ย
สุดยอดสุดยอด พี่มาร่วมจอย
เฮ้ยลองเพลงมึงลองเพลงเนื้อเนื้อเพลงเนื้อเพลงเนื้อเพลง
มาได้อายก็บ่โซ โอเคอาจารย์หยุดหยุด
เดี๋ยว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  พวกมึงสนุกมากไหม ผ่อนคลายไหมลูก
ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ
มันก็ห้องได้
มันเป็นปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์มากเลย
ขี่ผู้ชายมากนะคะท่านประธานเมื่อกี้
ครับเก่งมากทั้งสามคนครับนะครับอ่ะ